ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 6 ตำบลหนองไม้สุงที่เคารพรักทุกท่านครับ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
วันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลหนองไม้สุงอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตีตรากระทรวงมหาดไท
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านออก
ย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโปรดเลือกนาย อรรถวัฒน์สายสดหรือตั้มเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
ทำจริงใส่ใจไว้ใจได้ใส่ใจแก้ปัญหาพร้อมพัฒนาชุมชนบ้านเกิดเลือกลูกหลานคนบ้านเราเลือกตั้มเบอร์หนึ่งเลือกนายอรรถวัฒน์สายสดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ความฝันความหวังความรัก กระจายให้ทั่วถิ่นไทย
อย่าลืมวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลหนองไม้สุงเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายอรรถวัฒน์สายสดหรือตั้มเบอร์หนึ่ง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 
ใจไกลแจ้ แม่สาวรำวง
ตัวอย่างสปอตจาก